สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights นะครับ ในคลิปนี้จะพาไปดูโมดูลใหม่ของ Ebenholz นะครับ ก็ ตอนแรกนึกว่ามันจบแค่2โมดูล เราเรียกมันไปว่า X กับ Y ใช่ไหม แต่พออันที่3มานี่ฉีกไปเลย มาเป็นสามเหลี่ยมว่ะ ซึ่งเท่าที่ไปหาข้อมูลมา มันคือเครื่องหมาย Delta ครับ ก็น่าจะเรียกตัวนี้ว่าโมดูล Delta ไปเลย ถ้างั้นไอ ตัว Y ก่อนหน้านี้มันควรจะเป็น แกมมาป่ะ ผมจำชื่อเรียกไม่ค่อยได้ แล้วมันมีตัว X ด้วยเหรอวะรังสี X เนี้ยเหรอ งงๆอ่ะมาเข้าเรื่องกันนะครับ ไอตัวโมดูลใหม่เนี่ย มันเพิ่มความสามารถที่น่าสนใจมากๆ มาดูกันที่ stat ก่อน เพิ่มพลังโจมตีนะครับ แล้วก็เพิ่มค่าพลังป้องกันเวทเพิ่มขึ้นนะครับ stat ที่เพิ่ม ในส่วนของ skill ติดตัวนะ จะทำให้ ตัว Ebenholz เนี่ยทำ damage เพิ่มเติมนะครับ 8% เป็น Necrosis Damage นะครับ Necrosis Damage คืออะไร เป็นหนึ่งใน Elemental Damage รูปแบบหนึ่งนะครับ โดยที่ ถ้าโจมตีศัตรู ประเภท normal ก็คือทั่วๆไป แล้วก็ระดับ Elite เนี่ย จะใช้ 1,000 แต้มในการที่จะระเบิดนะครับ ถ้าใคร จำกันได้นะครับ เวลาเราโดน Elemental Damage จากมอนเนี่ย มันจะมีหลอด อยู่ข้างใต้ตัวละครจะหลอดมันจะค่อยๆเติม ถ้าเติมจนเต็มปุ๊บมันจะระเบิด อันนี้ก็เหมือนกัน แต่อันนี้เป็น Ebenholz ยิงใส่มอนนะ โดยที่ใช้ 1,000 ถ้าเป็น Leader คือระดับหัวหน้าใช้ 2,000 นะครับ ทำ damage นะครับ 50% เป็น Enfeeble Enfeeble คือทำให้ติดสถานะ รูปแบบหนึ่งทำให้ศัตรู เป้าหมายเนี่ยโจมตีเบาลงนะครับ แล้วก็ทำ damage 800 Elemental Damage ต่อวินาทีนะ ระยะเวลา cooldown 15 วิ ก็พอระเบิดปุ๊บ จะมี damage ต่อเนื่องอีก แต่มันไม่ได้บอกว่าติดอยู่กี่วินาทีก็คือน่าจะ ช่วงเวลาที่กำลังrecover ก็คือค่อยๆฟื้นคืนจากสถานะ จากระเบิดอ่ะ แล้วก็โดนไปต่อวินาที อันนี้คือผมก็ ยังไม่ได้ test เองอะนะ เพราะยังไม่ได้ยังนึกไม่ออกว่าจะเอาไป test กระดาษอะไร เดี๋ยวผมมาอธิบายอีกทีว่ามันมีปัญหาอะไรนะครับ ก็เป็นอะไรที่เข้าใจว่าทุกคนตื่นเต้นกันนะครับ อันนี้จะเป็นตัวละครแรกเลยหรือเปล่าของฝั่งเราที่สามารถโจมตี Elemental Damage ได้ นะมาดูกันที่ เลเวลก่อนนะครับ เลเวลของโมดูล เลเวล2นะครับ จะทำให้ ปกติแล้วถ้าไม่มี ศัตรูตัวอื่นที่อยู่รอบๆเป้าหมายเนี่ย จะทำ damage Ebenholz จะทำ damage แรงขึ้น 15% นี่จะเพิ่มเป็น 24 นะครับ แล้วก็มีเพิ่มเติมมาอีก ถ้าเป้าหมายนั้นอยู่ใน โดน effect ของ Necrosis Damage อยู่ก็จะทำ damage เพิ่มอีก 20%นะ อันนี้ที่เลเวล2ถ้าเป็นเลเวล3ก็คือเพิ่มเป็นอย่างละ 30 เลยนะครับ ก็น่าสนใจดี แต่ทีนี้มาคุยกันเรื่อง ปัญหา นะครับ ที่ผมเจอจากการ test กระดานง่อยๆนะ ไม่ได้ test กระดานอะไรใหญ่ๆนะครับ หนึ่งเลยคือ Elemental Damage ของ Ebenholz เนี่ย มัน หลอดมันเติมยากมากเลย คือกว่าหลอดจะเต็มอ่ะ ส่วนมากมอนตายห่าก่อนครับ เพราะ Ebenholz ก็ยิงแรงอยู่แล้ว สองคือ Ebenholz ยิงช้ามากๆทำให้การเติมหลอดช้าลงไปอีก คือ ขนาดผมลอง skill หนึ่งที่มันทำให้ยิงรัวแล้วนะ แต่ skill มันอยู่แป๊บเดียวแล้วมันก็หายไปใช่ไหม ก็เติมไม่เต็มเว้ยคือไปลองกับมอนธรรมดานะ เติมไม่เต็มไปลองกับระดับ elite ด้วย เติมยังไงก็ไม่เต็มมอนก็ตายก่อนอยู่ดี คือยิงไปได้ประมาณครึ่งหลอดแล้วมอนก็ตายอ่ะ พอลอง skill 3เพิ่มความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้น มันก็ไม่ได้ เร็วมากจนทำให้ proc ทำให้เกิดสถานะ ไอ elemental damage เกิดขึ้นนะครับ ก็เลยมองว่า เออ มันก็ใช้ยากอยู่นะ แต่อาจจะมีผล เวลาเจอบอสที่มันแบบ ถึกมากๆ ใช้เวลาตีนานมากๆ อันนั้นผมว่าน่าจะมีผลพอสมควรอยู่ แต่ก็ต้องใช้เวลาในการตีคือกว่าจะติดสถานะ Elemental Damage ก็ไม่แน่ใจว่าบอสตายหรือยังเหมือนกัน ต้องเจอบอสที่มันถึกจริงๆอ่ะถึกถึงขั้นที่ต้องเอา Ebenholz มาใช้ Elemental Damage ในการช่วยทำ damage นะ แต่ผมยังไม่เจอไง คือผมยังนึกไม่ออกว่าจะ มีบอสตัวไหนที่มันถึงขั้นนั้น แล้วเอาตัวละครอื่นไปใช้งานลำบากนะ ก็รอดูกันต่อไปนะ สำหรับผมตอนนี้ผมก็หยุดแค่นี้แหละ แล้วผมก็คงไม่ได้หยิบมาใช้ ส่วนตัวก็ไม่ได้ถนัดสาย ของ Ebenholz อยู่แล้วด้วยนะครับ อ่ะทีนี้มาดูกันที่การปลดล็อกนะ การปลดล็อกนะ mission แรก ให้ใช้ skill 3นะครับ ให้ครบ 10 ครั้ง mission ที่ 2 นะครับ ให้ไปด่าน 11 12 โดยที่เป็นด่านระดับ standard นะ ไม่ใช่ระดับ Adverse นะครับ เป็นระดับ standard ลงมานะ ก็คือตั้งแต่ standard ลงมา มันเขียนว่า under นะ ตั้งแต่ standard ลงมานะครับ ให้ใช้ Ebenholz จัดการศัตรูที่ชื่อ Londinium Mobile Defense Artillery นะ ก็เดี๋ยวไปดูกันมันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ถ้าไปเล่น Adverse ก็คิดว่าไม่น่าจะนับหรอกนะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ ด่าน 11 12 ครับ มาที่ด่าน 11-12 นะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ ระดับ standard นะครับ นี่ก็ลุยด่าน ขออนุญาตเป็น practice เหมือนเดิมนะครับ objective โอเค อันนี้ เดี๋ยวผม เอา อันนี้ออกก่อนนะ
この力は本来
เอาโมดูลออกด้วยนะครับ
私のものではない。
มาเริ่มกันเลย
だがロドスが求めるのであれば。
ด่านนี้จริงๆแล้วเป็นเรื่องหลังๆเนี่ยเริ่มยากนะครับ เพราะงั้นจะเห็นตัวละครที่หยิบมาก็
行きましょう。
ค่อนข้างจะจัดเต็มนิดหนึ่งนะ
ドクター、
มาถึงผมลงน้องธงแล้วก็
ここっていい景色だね。
これ以上は進ませません。
เมลเทนนะครับตำแหน่งนี้ ก็กดใช้ skill เมลเทนได้เลยนะครับเร่งความเร็ว
どこにまとめてかか
本気で行くよ。
แล้วก็ตัว heal ผมใช้ ฮันนี่เบอร์รี่นะครับ
指定位置に到達。治療目標発見。どんな苦境でも
จากนั้นลง มวยนาตรงนี้นะ
みんなと一緒に立ち向かうから。
แล้วก็เดี๋ยวลง Ebenholz ตำแหน่งนี้นะ
戦場で響く楽の音には注意をしろ。
ลงมวยนาพร้อมกดใช้ skill ได้เลย
特にリタ
にさしてくれ。
みんな頑張って。
แต่ก็จะเห็นว่ามันมีสล็อตเหลือเยอะนะครับสำหรับใครที่ ไม่ไหวเล่นตามไม่ไหวเดี๋ยว
もっと早くする。
ศัตรูมาแล้วกดเปิดใช้ skill อีเวนฮอลทิ้งเอาไว้นะครับ
4 分の3 拍子のごとき警戒。
ยิงทิ้งปุ๊บ
もっと強くするか。
กดปิดไอ้รถถังตะกี้แหละคือตัวที่อีเวนฮอลต้องเป็นคนจัดการนะครับ
呼吸を整えてで。
อย่างน้อย2ตัวในด่านนี้นะ เดี๋ยวมันมาอีกก็เปิดใช้ skill อีกนะครับ
どんな苦境でもみんなと一緒に
มาแล้วเปิดใช้ skill ทิ้งไว้ ยิงปึ้งเดียวตายปิด
もっと強くする。
แต่ทีนี้รอบที่3ไม่ต้องปิด skill นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมา ค่อนข้างจะติดกันสองคันนะครับ
呼吸を整えてリラックスして。
อาจจะเห็นนั่นแหละสล็อตมันเหลือเยอะ คุณก็เติมเข้าไปได้ตามที่เห็นสมควรนะครับ
もっと強くする。
เนี่ยยังไม่โผล่มาโผล่มาแล้วเปิดนะ
もっと強く音楽のごときを。
治療法を見つけた。
ทีนี้หน้าที่ของ Ebenholz หมดแล้วนะครับ ที่เหลือปล่อยให้ พี่เสือเราจัดการ
どんな苦境でもみんなと一緒に立ち向かうから。みんな頑張って。
他に仕事がないのに、
เป็นนั้นจบนะครับ
これで失礼する。
ก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ